สวัสดีครับ นี่มาดูวิธีการแก้เส้นทึบ ของเส้นลาดพร้าวเลียบด่วน รามอินทรามุ่งหน้าพระรามเก้านะครับ นี่วิธีการแก้ ต้องวางอย่างนี้ครับ เมื่อก่อนนะจะมีตำรวจมายืนเนี่ยยืนรอ ยืนดักอยู่นี้นี่เขาแก้แล้วเห็นไหม เนี่ยยืนดักรอเนี่ยอันนี้เขาแก้แล้ว วิธีการแก้ครับ มันก็แก้อย่างนี้ครับเอาของมาวางเอากลวยมาวางนี่นี่นี่ต้องแก้ไปนู้นเพราะ เพราะส่วนมากคนจะออกจากซอยนู้นนู่น พอออกจากซอยนู้นมาจะตัดเข้ามาซอยตรงเส้นทึบตรงเนี้ย รถจะชนกันบ่อย เขาก็เลยวางกลวยยาว อันนี้ถูกต้องครับวิธีการแก้ ไม่ต้องไปยืนโบกเนี่ยไม่ต้องไปยืนโบกยืนยืนจับเนี่ย อันนี้ถูกต้อง เนี่ยไอ้เส้นทึบเนี่ย อันนี้แก้แก้ถูกต้องครับ อันนี้ชื่นชมเลย เห็นเห็นเส้นหลักสี่นะครับใต้ทางด่วนเนี่ยมันก็ทำอย่างนี้ครับนี่นี่เส้นอย่างนี้นี่ เส้นทึบแบบนี้นี่ อันนี้ถูกต้องครับ เพราะมันอันตรายครับ เส้นนี้รถใช้เยอะอันตราย อีกคนนึงจะเข้าอีกคนจะออกเนี่ยอีกคนนี้จะเลี้ยว ก่อนจะมีตำรวจยืนรอดักอยู่ ยืนรออยู่ตรงเนี้ย แต่ทีนี้ น่าจะร้องเรียนไปเยอะเขาก็เลยวางเป็นกลวยยาวเลยไหมน่ะไป เนี่ยกลวยยาวไปนู่นน่ะ รถจากจากซอยนู้นนะครับนู่น ซอยมนุษย์กิจเนี่ยครับ พอออกเสร็จเขาจะตัดมุ่งหน้าตรงไปนี่เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ แต่อันนี้คือวิธีการแก้ เพื่อไม่ให้รถเบี่ยงออกซ้ายเบี่ยงออกขวา อันนี้ชื่นชมเลยครับอันนี้วิธีการแก้ ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและและประชาชน เห็นไหมจะมีเนี่ยเส้นนี้ออกมา พอออกมาจะกัดออกนี่เลย เข้านี่เลยซอยเนี้ย เขาก็เลยแก้เอากลวยมาวางเนี่ยเอาเอาแท่น barrier กลมๆเนี่ยยางเนี่ยอันนี้ดีครับอันนี้ดี ยาวไปนู่นเลยนู่นยาวไปนู่นเลยนะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะน่าจะมีได้เป็นอาทิตย์ละ เพราะผมผ่านผ่านเส้นนี้ประจำ อันนี้ถูกต้องครับ หลังเสร็จวิภาวดีอย่าลืมนะครับเอาไปแก้มั่งนะครับไอช่องเนี้ยช่องจราจรเนี่ย อันนี้ผมว่าดีดีสุดแล้วครับ ช่องเนี้ย คุณต้องเข้าเข้าขวาอย่างเดียวกลับรถครับถ้าเข้า เข้าไม่ได้เข้าตรงไปไม่ได้นะครับเข้าเข้าขวากลับรถอย่างเดียวเป็นเส้นกลับรถนู่น ทางกลับรถนู่น คุณจะออกซ้ายไม่ได้ครับ อันนี้ชื่นชมนะครับที่การแก้ ชื่นชมครับ อันนี้พื้นที่น่าจะเป็นของสน.วังทองหลางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมุ่งหน้าไปพระรามเก้าเส้นเนี้ย เส้นนี้มุ่งหน้าไปพระรามเก้า ตรงนี้จะออกมนุษย์จิตได้เนี่ยเอาวิธีการแก้ครับอันนี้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 เยี่ยมเลยนะครับอันนี้ชื่นชม เนี่ย การวางกลวยครับ อย่าลืมตรงหลักสี่ครับเส้นหลักสี่นี่ต้องแก้อย่างนี้นะครับไม่ใช่ไปยืนรอ ชนะรอคอยเส้นทึบเฝ้าเส้นทึบมันมันผมว่ามันไม่สวยงามนะทำอย่างนี้ดีกว่าครับผมว่าสวยงามนะ เส้นเนี่ยกระบองมาวางเนี่ยผมว่าสวยงามนะ เนี่ยเอาเป็นตัวอย่างก็ได้ครับเนี่ยยาวเลยเนี่ยก็ทำยาวเลยนะครับ ยาวเป็นโลครับเนี่ย พอคนส่วนมากออกมาก็จะวิ่งออกขวาเลยครับออกไปจากซอยนี้เนี่ย คนจะรู้ดีซอยนี้พุ่งออกมาเนี่ยจะพุ่งออกมานี่เลยเพราะอันตรายครับเพราะลงลงสะพานมา พอลงสะพานมาก็เจอเลยเนี่ยลงสะพานมาเนี่ย ข้ามสะพานมาลาดพร้าวอ่ะลาดพร้าวรามอินทราข้ามสะพานมา อันนี้อันนี้อันนี้ชื่นชมเลยครับวิธีการแก้เส้นทึบเนี่ย พอจราจรครับเอ่อจราจรกลางครับอย่าลืมเอานโยบายนี้ไปทำบ้างนะครับไอ้เส้นทึบใต้สะพานหลักสี่เกษตรนะครับ อย่าลืมเอาไปทำบ้างนะครับเนี่ยไอ้เส้นทึบเนี่ย ผมว่าแก้ได้เลยครับขั้นไม่ต้องมาขั้นไม่ต้องมานั่งยืนรอ ว่าใครจะเหยียบเส้นไม่เหยียบเส้น ผมว่าอันนี้ดีสุดครับวิธีการแก้ครับชื่นชมเลยครับ เส้นลาดพร้าวมนุษย์ขีดครับมุ่งหน้าพระราม พระรามเก้าครับ ตรงข้ามกับปั๊มเชลเนี่ยใครมาใครก็เห็นครับ ผมวิ่งประจำครับเมื่อก่อนไม่มีนะเส้นเนี้ยแยกกันเข้าแยกกันออกเนี่ย มีกล้องครับกับกล้อง จับไม่ไหวหรอกครับกล้อง เพราะคน เข้าออกกันเยอะไปเส้นเนี้ย อันนี้เราก็ มานำเสนอให้นะครับว่าวิธีการแก้เส้นทึบเป็นยังไง เนี่ยครับ อย่างนี้ดีกว่าครับเนี่ยได้ ได้ดีทั้งสองฝ่ายครับ เนี่ย ยาวเลยครับเนี่ย อ่าเราก็จบนำเสนอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ